สวัสดีครับ นี่คือแพ3 คูณ 3 เมตรนะครับ เพื่อ รองรับน้ำหนักคนไม่เกิน 10 คนให้ขึ้นนะครับ ก็ใช้ถัง 6 ใบนะครับเหลือใส่ตรงนี้อีกใบนึงใส่ตรงนั้นอีกใบนึงก็สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ใช้เหล็กไปก็เป็นเหล็ก2นะครับ แล้วก็เหล็กกล่อง เป็นการคิดแล้วก็ทำนะครับ ส่วนความสำเร็จ ก็คอยติดตาม แต่เป้าหมายก็คือผมจะเอาไปที่หน้าฝายห้วยเสลียงแห้งนะครับ ให้เด็กๆได้ไปลอยกระทงกันในวันที่ 27 เพราะว่าเด็กที่นี่นะครับ มันห่างไกลจากที่อื่น ถ้าผู้ปกครองคนไหนที่พอมีเขาก็พาลูกๆเขาไปลอยได้ไปงานลอยกระทงได้ แต่เด็กๆอยู่ที่ไม่ได้ไปที่ไหนมีอีกเยอะ เราสร้างความสุขตรงนี้ให้กับเด็กๆครับ ให้กับพ่อแม่ด้วย ติดตามนะครับว่าแพจะเป็นยังไง3 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็คิดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค 0857312875 สร้างสังคมให้น่าอยู่ สร้างสังคมให้มีความสุขช่วยกันครับ